จุดแรกครับ บริเวณที่หนึ่งนะฮะ จุดจ่ายตังของบารมีศิริจันโทฮะ ฝีมือแกะบล็อกช่างออสเทวดานะฮะ ที่ ทิ้งเส้นพิมพ์ไว้ให้เรานั้นตามหาคือบริเวณนี้ครับ บริเวณข้างศีรษะของหลวงปู่ศิลานะฮะ ด้านนี้ฮะ เห็นไหมฮะ จะมีเส้นคมๆสองเส้นฮะ ทัดมาลาอยู่ พาดอยู่บนตรงนี้ฮะ สองเส้นนี้ฮะ ถ้าไม่มีพระเก๊เลยนะครับ ในบล็อกของในบล็อกนี้นะฮะ ก็คือบล็อกทองแดงและบล็อก ทองฝาบาทนะฮะ และ แปะตังนะฮะ นวะคนละบล็อกครับ แต่ในบล็อกนี้นะฮะ จัดสร้างหนึ่งห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ นะฮะ สามเนื้อนะฮะ จะต้องพบสองเส้นนี้ฮะ ที่สะท้อนไฟอยู่เนี่ย เรามาลงกล้องกัน เห็นไหมครับ สองเส้นที่ทัดขี่กันอยู่นี่ นี่คือ เส้นพิมพ์ที่ ช่างออเทลดานทิ้งไว้ล่ะครับ เป็นจุดจ่ายตังค์ สองเส้นนี้ต้องคมกริบนะครับ ต้องเห็นชัดเจนนะฮะ ต้องลากลงมาถึงใบหูคู่กันอย่างนี้ครับ นะฮะ โอ้โห เส้นผมต้องคมชัด นะครับ พื้นผิวเหรียญต้องเรียบตึงนะครับ จะมีกระแส ปั๊มนั้นสาดออกรอบตัวบอดี้ ทั้งตัวฮะ บริเวณแคบๆ จะมีกระแสกระแสเส้นเสี้ยนเนี่ย ทีเป็นพิเศษฮะ เป็นธรรมดาของ แรงกดนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณไหล่ซ้ายของหน้าจอนะฮะ จะต้องพบ เส้นแม่พิมพ์กลุ่มหนึ่ง บนหัวไหล่ครับ เห็นไหมครับ คมกริบเลยทีเดียว นี่แหละครับ เส้นพิมพ์ที่พูดถึงเส้นเสี้ยนนะ คมกริบนะฮะ เส้นนี้ยิ่งคมนะฮะ รายละเอียดยิ่งเยอะนะฮะ ด้วยความที่ว่าเป็นพระเหรียญนะฮะ ที่พลาดไม่ได้ก็ต้องเป็นตัวหนังสือ ตัวหนังสือต้องเป็นสามมิติฮะเส้นซ้อนสวยงามดีนะครับ เห็นไหมครับโอ้โหสวยมากนะครับคมนะ นี่เป็นเนื้อฝาบาทนะครับเนี่ย จมูกเนี่ยเต็มร้อยฮะ เต็มร้อยนะครับ หนึ่งขีดที่อยู่บริเวณจมูกเนี่ยเป็นอาการของแม่พิมพ์นะฮะ แต่ว่าความโด่งเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ฮะอาการของแม่พิมพ์อยู่ใต้จมูกครับไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่บริเวณ บริเวณ สันดั้งนะฮะ ต่อมาฮะ มองเข้าไปในดวงตาครับ เห็นไหมครับ ดวงตาจะต้องมีแวววิญญาณนะครับ รายละเอียดนั้นในดวงตานั้นจะเห็นแววนะแล้วก็มี เม็ดตาชัดเจนนะฮะบริเวณดวงตาเนี่ยค่อนข้างจะแกะหรือลอกเลียนแบบไม่ได้ครับ จำแววตาคู่นี้ไว้เนี่ยครับ นี่คือด้านหน้าครับ เรามาชมด้านหลัง เนื้อ ทองแดงเนื้อ ทองฝาบาทนะครับ และทองแดงรมดำนะฮะแล้วก็แปะตั้ง จะถูกเจาะหูเหรียญนะครับ อาการถูกเจาะเจาะทีเดียวทะลุจะต้องปิ้นและตั้งครับ บริเวณปลายยันที่สาม จะมีเส้นคมๆนะวิ่ง เฉียงทะแยงมุมขึ้นไปสู่หูเหรียญหนึ่งเส้นคมๆนะครับ บริเวณบอใบไม้จะมีเส้นแตกหนึ่งเส้น พาดขึ้นมา ยาวตรงนี้ฮะ โค้ดสังต้องตอกทุกเนื้อยกเว้นเนื้อแจกทานแช่น้ำมนต์นะครับ โค้ดนั้นมีทั้งฟอนต์เลเซอร์และฟอนต์ตอกนะครับ นี่ฮะหูห่วงปิ้นตั้ง นิยมดูกันสุดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะเส้นที่ผมว่าเนี่ยครับเส้น ที่ฉีกเฉียงไปขึ้นไปนะครับ จนถึงบริเวณบ่าเหรียญเลยทีเดียวนะฮะ จะต้องมองให้เห็นนะครับ จะมองเห็นได้ง่ายถ้าเกิด เอียง แล้วก็ดูระดับความต่างนะฮะเห็นไหมครับ เส้นแตกบริเวณปลายยันแล้วก็วิ่งยาวขึ้นไปเลยฮะทะลุ แบบนี้ ดูจุดต่อไปได้เลย เห็นไหมครับเส้นแตกบริเวณใบไม้นะครับ จะจะแตกยาวขึ้นไปถึงบริเวณอักขระยันเก้ายอดด้านล่างฮะ ผ่านครับ โค้ดสังฮะ จะเป็นในลักษณะนี้ ของเนื้อนี้ฮะ ตอกจิกดุ้งข้างหน้า ตัวยันครับจะต้องคมชัดลึกฮะยันเก้ายอดฮะยันคู ถ้าเป็นโค้ดตอกต้องเป็นโค้ดตอกเลขไทยนะฮะ ในเนื้อนี้นะฮะ แบบนี้ฮะ สวยงาม นี่นะครับ โค้ดตอกนั้นมีสองแบบ แต่แบบอีกแบบหนึ่งเนี่ย มีเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ ที่แช่บาตรน้ำมนต์ในพิธีวันนั้น นอกจากรายการแช่น้ำมนต์อีก หนึ่งพัน เหรียญก็คือ ทองแดงรมดำแช่น้ำมนต์นะ แจกฐานจะต้องไม่มีโค้ดสัง นะครับ เพราะเป็นเป็นเนื้อแจกฐานจะไม่มีโค้ดสังตอกบริเวณด้านบนฮะแต่จะมี โค้ดศิลาสอสลาลอลิงตอกบริเวณใกล้ใกล้เคียงกับโค้ดฟอนต์ตอกเนี่ย นะฮะกำกับไว้นะฮะ เห็นไหมครับสอรอนี่แหละ แล้วโค้ดตอกโค้ดนี้จะลึกกว่า โค้ดที่ท่านชมไปเมื่อสักครู่เพราะว่า นี่คือเหรียญที่แช่น้ำมนต์ในพิธี พอจบจากพิธีเขาต่อกันวันนั้นครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นเองนี่นี่เป็นพระที่ผม ใช้เลยทีเดียวนะฮะเพราะเนื่องจากว่ามี ความเข้มข้นของด้านจำนวนนะครับบางคนไม่รู้เนื้อหาเนี่ย นึกว่าเก๊ไม่ใช่นะครับเนื้อหาเป็นอย่างที่ผมพูดครับ ผมชัดลึกนะฮะ ผิวมันจะเปิดฮะเพราะว่าแช่น้ำมนต์มา นี่คือจุดจ่ายตังค์ฮะของเนื้อนี้ครับ